ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Chlorofeel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตู้อบบอนสีของผมนะครับผมบอกเลยว่า ตัวนี้ จะเหมาะสำหรับ คนที่งบน้อยนะครับ งบประมาณในการทำตัวนี้นะครับ ผมใช้เงินไม่ถึง400 บาทนะครับทุกคน กว้างจะอยู่ที่150ส่วนความสูงจะอยู่ที่100เซนติเมตรนะครับส่วนความยาวนะครับตัวนี้จะอยู่ที่250เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ก็คือไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมเห็นคนขายในออนไลน์นะครับ ตาม Facebook ตามแฟนเพจนะครับมีให้เลือกหลายราคานะครับมีเรทราคาตั้งแต่700ถึง 1,400 นะครับความกว้างก็อยู่ขึ้นอยู่กับราคานะครับ ส่วน ของเขาวัสดุจะเป็น ตัวท่อ PVC นะครับวัสดุของผมจะใช้เป็น ไม้ไผ่ นะครับ แล้วก็ตัวยึดจะเป็นตะปูนะครับ ตะปูตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับราคาไม่แพงประมาณ 20 ถึง 30 บาทนะครับก็ได้แล้วส่วนเสาหลักทั้ง6ต้นนะครับผมใช้เป็น ไม้หน้าสามนะครับ ก็ตัวนี้ผมได้จาก บ้านของผมเองนะครับก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดงบไปอีกหรือใครที่ จะใช้เป็นไม้ไผ่ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ขอให้ใช้เป็น ลำใหญ่กว่านี้นะครับ เรามาพูดถึง เรื่องผ้าใบนะครับ ผ้าใบตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกใสนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับมี นะครับ ส่วน ราคานะครับตัวได้มาราคาเมตรละ40นะครับกว้างนะครับตัวนี้จะกว้าง4เมตรนะครับความยาวเราก็ขึ้นอยู่กับตังเรานะครับ ความยาวก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับเราจะเอาความยาวเท่าไหร่นะครับตัวนี้ตู้อบไซส์ประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้ความยาวประมาณ5เมตรนะครับก็ตกที่เมตรละ40ก็ตก ประมาณ200บาทนะครับ ส่วนตัวพลาสติกดำนะครับตัวนี้ก็ให้ซื้อมาแค่ประมาณ3เมตรนะครับค่า ถ้าจะทำตู้อบไซส์ประมาณของผมนะครับ ก็ตกเมตรละ40บาทนะครับไม่แพงนะครับ ส่วนตัวยึด ตรงนี้นะครับผมก็ ใช้เป็นกาวร้อนนะครับหรือใครที่หาตัวยึดได้ดีกว่านี้ก็ เอาตามที่ทุกคนสะดวกนะครับ หรือใครจะหาตัวล็อกมาแบบ ท่อ PVC นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวพื้นนะครับ ก็พยายามปรับให้ สม่ำเสมอนะครับ ของผมก็ปรับแล้วก็ยังเอียงอยู่นะครับ สังเกตได้ว่าฝั่งนี้น้ำจะเยอะกว่านะครับ ถามว่า ผมแก้ยังไงก็ ไม่ได้แก้นะครับ ก็ฝั่งนี้ให้วางเป็นกระถางไซส์ใหญ่เป็น8นิ้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นวางกระถางเล็กนะครับ ก็พอดีนะครับ เราก็สามารถใส่ได้ทั้ง กระถางใหญ่ทั้งกระถางเล็กนะครับ เป็นความบังเอิญนะครับที่มีประโยชน์นะครับ ส่วนบอนสีมีไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีนี่ ตัวนี้กำลังออกช่อเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นมิ่งมงคลไทยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้ตัวนี้ สวยๆ ลูกไม้ด่างนะครับ ตัวนี้เป็นจอมทัพ ตัวนู้นเป็นเพชรพันล้านนะครับ ก็ มีเยอะพอสมควร สังเกตได้ว่าอยู่ในตู้อบนะครับ ต้นเขาจะยืดมากเลยดูนะครับ ยิ่งดินดียิ่งยืดนะครับ แล้วก็มีบอนสีบางตัวนะครับ ที่ผมยังไม่รู้จักชื่อนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ เป็นบอนสีโบราณนะครับ ตัวนี้ได้มานานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็ยังหาชื่อไม่เจอนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นสายชนนะแดง แดงสวยมากเลย แดงเข้มเลยนะครับ ตัวนี้ก็ผ่าหัวไปแล้วนะครับ ส่วนตัวรอบตู้อบบอนสีนะครับ ผมจะใช้เป็น หินวางทับไว้เฉยๆนะครับ หรือใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็สามารถทำกันได้ครับ ผมแค่วางหินทับไว้เฉยๆนะครับ เวลาเราอยากจะดูบอนเราก็แค่เอาหินออกนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> เป็นวิธีง่ายๆนะครับ หรือเป็นวิธีที่สิ้นคิด <laughs> ก็ต่อไปนะครับผมจะมาสรุปรายจ่ายที่ผมจ่ายไปนะครับ1นะครับ แผ่นพลาสติกใสนะครับผมใช้ประมาณ5เมตรนะครับราคาจะอยู่ที่200 บาทนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นแผ่นพลาสติกดำนะครับราคาจะอยู่ที่120 บาทนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นค่าตะปูนะครับ ค่าตะปูจะอยู่ที่30 บาทนะครับ ก็สรุปรายจ่ายทั้งหมดนะครับจะเป็น350 บาทนะครับ สำหรับราคานี้นะครับสำหรับผมนะครับผมว่ามันไม่แพงเลยนะครับเราได้ตู้อบบอนสีใน ไซส์ที่ใหญ่มากๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวให้ดู เป็นคร่าวๆนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ